เราอยู่กันที่วัดสักเตอร์จังหวัดอ่างศรีราชดียานะคะบัวนั่งมานบัวเรยเลยนะคะตลอดเาเรามาเที่ยวครับบรรยากาศฟังดูเสียงดูบรรยากาศนะคะมันนเป็นงานอะไรเอ่ไปให้ครับมีเป็นโควิดแน่นอน

อาจจะว่าไม่มาเาากราาตเราว่านาอกยเนาะน้อยจะซือน้ากินเพราะว่าอากาศมันร้อนอยู่แล้วแล้วยังไงน้กทุกคนต้อซอวนนะครับผมเร เนมป่ามร้นั้อนใจชงน้ยู่นข่าวเมือวานก่อนคนาคนเป็นคลที่เกลตกดูไม่ได้หรอครับก็้อมากอยู่ในล้ว่าฝนตกหนักมากตอนนี้ทั้งคนก็ยลายขาวก็ยืนน้ตอนนี้ที่เรามาถึงประมาณ4ชั่วโมงแ้ก็ไม่แน่ใจว่าสราน้ี เะดีย์สว่างมากแล้วเรานั่งอยู่แบบใกลนิดๆเลยเพราะว่าเท้าเลยกเรทากลเวิครับอเราก็วิเเหมือนกันใายส่วไม่มีตาแย่งนะครับเราจะไปเดินดูไร์ทางกันนะครับเพราะว่าเราจะนั่งดูเวทียาวเลยนั่งดูดีกว่าค่ะถ้าเดี๋ยว เริติมอะไรจาเนเพราะว่าตอนนี้คือคนทั้งค่าเยอะคนั้ง่นเนาะเดี๋ยวคว่าจะเินันี้เราได้คือตะเียงมาบางส่วนแล้วนะนิดหน่อยนิดหน่อยแจว่นิดห่อยนะผ กิงอะไรบ้างก็กินกันไปกินอะไรก็ตาดโอเคอนแกออเดิี่้อย้